สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับคุณลูกค้าวันนี้อ่านมีรถสวยมารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวรถในเชิงพาณิชย์นะครับหรือว่าใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับก่อนอื่นเลยนะฮะสำหรับคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับอ่านรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะฮะกระดงกระดิ่งอะไรอย่างนี้กดให้เต็มที่ไปเลยนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าได้ไม่พลาดตัวคลิปนะฮะรีวิวรถนะฮะที่เข้ามาใหม่ๆนะครับประจำร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่เจ้า TOYOTA HILUX VIGO สองจุดห้า ตัว J นะฮะรถปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว VN Turbo นะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็เป็นตัวตู้คาร์โก้บ็อกซ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถกันสักนิดนึงนะฮะรถเข้าใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะมีครบแล้วนะครับตู้เย็นเพลาเดิมตอนเดียวเพลาลอยตอนเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นตัวแคปเพลาลอยแคปเพลาเดิมอะไรอย่างนี้เรามีคุณลูกค้าเลือกครบหมดนะครับและอีกก็อีกแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะฮะนั่นคือในส่วนตัวตู้คาร์โก้บ็อกซ์แบบนี้นะครับหรือว่าตู้พื้นเหี้ยงตู้พื้นเหี้ยงตู้พื้นแห้ง <laughs> นี่ก็จะเป็นตัวตู้แห้งแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุณลูกค้าหลายคนเนี่ยถามหากันเยอะนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนตัวสภาพด้านหน้ากันก่อนนะฮะ ตัวรถเนี่ยนะครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายนะครับไม่มีแน่นอนนะครับในส่วนของตัว สีรถนะครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับก็จะมีตัวสกู๊ปดักลมมาให้นะครับกระจังหน้าก็เป็นสีดำด้านเดิมๆโรงงานเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวหลอดไฟหน้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นฮาโลเจนนะครับไม่มีอะไรเยอะนะฮะสำหรับตัวตู้คาร์โก้นะครับแต่ถ้าเกิดเราถามว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยผมถือว่ามันอเนกประสงค์มากเลยนะครับไม่ว่าจะขนของนะครับเพราะมันจะเป็นตู้ที่เป็นพื้นเรียบนะฮะเป็นตู้พื้นแห้งนะครับพอเวลาเราวางกล่องพัสดุอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะตั้งฉากเต็มฉากได้พอดีเลยนะครับอย่างเช่นตัวแบบกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่ากันนะฮะหรือว่าอาจจะมีคล้ากันใหญ่บ้างเล็กบ้างปะปนกันไปตรงนี้เนี่ยมันสามารถใส่ได้พอดีเลยนะครับเพราะมันเป็นตู้ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีเลยนะครับคราวนี้เนี่ยมาดูในส่วนตัวเครื่องกันต่อนะฮะ สองจุดห้า นะครับแต่ว่าเป็นตัว VN Turbo นะครับก็จะมีเป็นคันนี้เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับตัวเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะเป็น VN Turbo นะครับ ดี โฟร์ ดี รถสวยมากนะครับเครื่องเดิมนะฮะแห้งๆนะครับไม่เยิ้มนะครับตัวเครื่องสวยแล้วก็ในส่วนของตัวคันหน้านะครับก็จะมีตัวเลขคันหน้ามาให้นะฮะนี่สวยเลยนะฮะคันหน้าเดิมนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะตัวแผ่นเพจนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะฮะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่หัวนงหัวน็อตนะครับหรือว่าตัวฝากระโปรงนี่เดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าดูตัวรถแบบนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับปีสิบสี่ลองคิดดูนะฮะพวกรถแบบนี้เนี่ยการใช้งานเยอะนะครับแต่ว่าทำไมเราถึงเอามาขายคุณลูกค้านะครับในส่วนตัวสภาพมีสำคัญนะฮะสภาพสวยนะครับรถการใช้งานน้อยปีสองพันสิบสี่นะครับแล้วก็ในเรื่องของอายุของตัวรถเนี่ยมันสามารถยังใช้งานได้อีกยาวๆอยู่นะครับแล้วก็ที่พ่วงมาอีกอย่างหนึ่งสำคัญด้วยนะครับราคาถูกอ่านะครับตรงนี้เอาใจคุณลูกค้าที่ไม่ต้องการผ่อนรถยนต์ที่เกิน แปดพัน บาทนะครับก็ต้องเป็นตัวตู้คาร์โก้คันนี้เลยนะครับขอแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนด้านข้างนะฮะตัวรถเนี่ยแก้มข้างสีขาวนะฮะสวยเลยนะครับพวกรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเรียกอีกในหนึ่งก็คือพวกแบบพวกรถหัวกระสือนะครับอะไรประมาณนี้ส่วนตัวล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับแต่นี้เนี่ยตัวยางเนี่ยยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับเพราะว่าดอกยางเนี่ยมันเหลือเยอะอยู่นะครับดอกยางยังลึกอยู่นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวกระจงกระจกอะไรงี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะมีโลโก้ Hilux นะครับ VN Turbo อะไรประมาณนี้นะครับเพิ่มเติมสำหรับตัวนี้เรามาดูตัวไฮไลท์กันดีกว่านะครับนั่นคือในส่วนตัวสภาพตู้นะครับตู้ cargo box อันนี้เป็นตู้แคลรี่บอยแท้เลยนะฮะความสูงอยู่ที่สองเมตรนะครับตัวตู้ด้านข้างสีขาวนะฮะมีการเก็บงานรายละเอียดให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับแต่เดี๋ยวก็ออกจากร้านเนี่ยเรามีการขัดสีเคลือบผิวนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะฮะเช็คระบบไฟนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อตรงนี้เดี๋ยวเรา service ให้ก่อนถึงมือคุณลูกค้าแน่นอนนะครับส่วนตัวล้อหลังเนี่ยอันนี้ก็เป็นล้อกระทะเดิมๆอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานเยอะนิดนึงหรือว่าขนหรือว่าบรรทุกเยอะสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นล้อกระทะผ่าได้นะครับสิบสี่ สิบห้าว่ากันไปนะฮะเราไม่ได้ fix หรือว่ากำหนดอยู่แล้วนะฮะบางคนอาจจะอยากได้เป็นล้อแม็กคู่หน้าด้วยบางคนอาจจะอยากได้เป็นล้อหลังกระทะผ่าอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะแล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวรถก่อนนะครับชอบถูกใจยังไงอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวด้านข้างนะครับไปดูด้านท้ายบ้างดีกว่าครับโอเคครับเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับสำหรับในส่วนตัวฝาท้ายนี่นะฮะสีขาวสวยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนนะฮะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวตู้คันนี้เนี่ยความสูงอยู่ที่สองเมตรนะฮะ cargo box ของแคลรี่บอยนะครับอันนี้คือแท้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวภายในกันสักนิดนึงนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตู้ไม้อัดนะครับแล้วก็ส่วนตัวพงตัวพื้นอะไรนี้ก็เป็นแบบสแตนเลสนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยตัวรถเนี่ยคุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าไมค์อีกทีนึงหรือว่ามาคุยกันหลังร้านอีกทีนึงนะครับแล้วก็ส่วนตัวช่วงล่างคันนี้เนี่ยก็ยังเป็นเดิมๆโรงงานอยู่นะครับใครอยากให้เราเสริมแหนบนะครับหรือว่าใส่ล้อกระทะผ่าอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นอ่าอันวันนี้อันอยากได้เป็นตัวตู้คาร์โก้ที่ต้องใช้วิ่งงานนะครับอันอยากให้เสริมแหนบอันรู้แล้วว่างานที่อันจะไปวิ่งเนี่ยมันบรรทุกเท่าไหร่มันบรรทุกเยอะไหม นะครับแล้วต้องเสริมกี่แผ่นดีเสริมกี่แผ่นกำลังสวยนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำให้คุณลูกค้าได้นะฮะเอาให้จบเลยครับเอาให้ครบเลยฮะก่อนออกจากร้านนะครับเพราะว่าเราได้ไม่ต้องไปเสียอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะแล้วนะครับถ้าเกิดมันครบอยู่ในร้านเดียวนะครับคุณลูกค้าได้ตัวสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็การบริการนะฮะทุกอย่างครบจบภายในร้านเดียวตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับพวกรถตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์พวกนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับไม่มีที่ไหนมีให้เลือกเยอะเท่ากับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีที่ไหนคุณภาพตัวรถสวยเท่ากับปฏิพัทธ์ออโต้แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวรถด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อเลยนะครับสภายในนี่ก็จะคุมในโทนของสีเทาออกดำๆหน่อยนะครับในเรื่องของตัวคอนโซลหน้าเนี่ยนะฮะก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะฮะ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะแล้วก็ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี มาให้นะครับส่วนตัวแอร์นะฮะตรงนี้ก็เป็นแบบปรับ manual นะครับคือเดิมๆโรงงานหมดทุกจุดเลยนะฮะรถสวยอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับคันนี้เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะฮะกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะครับส่วนกุญแจนี่ก็เป็นแบบรีโมทนะครับแล้วก็เกียร์นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับแล้วก็ตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีเทาเดิมๆโรงงานนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับเราลองมาดูในส่วนของตัวคุณภาพนะฮะทั้งภายนอกภายในตัวตู้นะครับองค์ประกอบอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะฮะรับรองว่าคุณลูกค้าถูกใจแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาฟังกันในเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแบบย้ำอีกรอบนึงครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองจุดห้า ตัว J วี เอ็น Turbo Cargo Box ความสูง สอง เมตรนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาทดลองขับได้นะครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับใจร้อนวู่วามล็อกรถไว้ก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้หนังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปรถสวยๆแบบนี้มารีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้อังขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ